ห้าสิบสอง ข้อนี้เขาต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ นี่ตามโจทย์เลย ก็คือสี่เหลี่ยม B C D E หายังไงเนาะ ถ้าสังเกตเนี่ย ถ้าเรารู้พื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่ ไปลบสามเหลี่ยมอันเล็กเนี่ย เราก็จะหาได้นะครับ ครูก็จะวาดเลย จริงๆ ถ้าสังเกตสามเหลี่ยมสองรูปนี้เขาคล้ายกันนะครับ เราก็วาดรอปึ๊บอย่างนี้ แล้วเราก็เติมมุมตรงนี้เนาะ ครูให้แรงเงาเป็นดำแล้วกัน ตรงนี้เป็นขาว ตรงนี้เป็นดำ อันนี้เป็นขาว อันนี้เป็นฉากดำขาวฉาก อันใหญ่เนี่ยครูให้มันตรงกับอันนี้แล้วกัน ส่วนอันเล็กเนาะก็เป็นอันนี้ เอาอันใหญ่ก่อนนะครับ เขาให้เติม เอ ซี ยาว สามสิบสี่ เส้นนี้ยาว สามสิบสี่ แล้วก็ บี ซี ยาว สิบหก เส้นนี้ก็ยาว สิบหก เอ ดี ยาว สิบเจ็ด เส้นนี้ยาว สิบเจ็ด ถ้าสังเกตมันไม่เต็มเส้นเนาะ อ่ะ มันแค่ส่วนเดียว ยาว สิบเจ็ด ก็เติม สามสิบสี่ คืออันนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็น สิบหก ก็เลยเติมอันนี้ ส่วนอันนี้เติมไม่ได้นะ เพราะเนื่องด้วยมันไม่เต็มเส้น เราก็มาดูรูปนี้ต่อเนาะ รูปนี้ อ่ะ ตรงนี้ดำ ตรงนี้ก็บังคับขาว เราก็เป็นดำกับขาว ตรงนี้จะยาว สิบเจ็ด แล้วเราต้องการหาพื้นที่ เราต้องการรู้ฐานกับสูงก็คือเส้นที่มันตั้งฉากกัน อันนี้ครูตั้งตัวแปรเป็น A กับ B อันนี้ขาดเส้นนี้เนาะ อ่ะ ก็เป็น C แล้วกัน แล้วเราก็หานะครับ หา A B C หายังไง ทีนี้ไปสังเกตเอาเนาะ สิบเจ็ด คูณกับอะไรได้ สามสิบสี่ เนื่องด้วยมันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายเนาะ ก็ต้องดูสัดส่วน อันนี้คูณสองถูกไหมอ่า เรารู้แล้วว่าจากรูปเล็กเนี่ยไปรูปใหญ่คูณสอง ถ้าเราเอาใหญ่ไปหาเล็กมันจะทำกลับกันก็คือหารสอง สามสิบสี่ หารสองได้ สิบเจ็ด เนาะ สิบหก หารสองได้ B แสดงว่า สิบหก หารสองได้ แปด B ก็เลยได้เลข แปด ก็เหลือ C กับ A เนาะ อันนี้ต้องพีทาโกรัสนะครับ ครูพีทาโกรัสรูปนี้แล้วกัน เนื่องด้วยเลขมันน้อยกว่า ขอเอา สิบเจ็ด กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก แปด กำลังสอง สิบเจ็ด สอง แปด เก้า A กำลังสอง แปด กำลังสอง หกสิบสี่ เอามาลบกันเหลือ สอง สอง ห้า เนาะ อะไรกำลังสองได้ สอง สอง ห้า ก็ได้ สิบห้า ได้แล้ว A คือ สิบห้า เราก็มาเติมตรงนี้ สิบห้า ก็มาดูความสัมพันธ์เหมือนเดิม อ่ะ จากเล็กไปใหญ่ต้องคูณสองเนาะ สิบห้า คูณสองได้ สามสิบ C ก็เลยได้ สามสิบ เราก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมได้ละ พื้นที่สามเหลี่ยมแรกให้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ B แล้วก็คูณสูงก็คือ สิบห้า B คือ แปด เนาะ A คือ สิบห้า ได้เท่าไหร่ก็คิดมาปึ๊บ สิบห้า สี่ หกสิบ สามเหลี่ยมรูปแรกได้ หกสิบ เนาะ สามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งก็เศษหนึ่งส่วนสองก็เป็น สิบหก คูณกับ สามสิบ เพื่อจะหาพื้นที่ฟาบเข้าไปก็ตัดกันเหลือ แปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ได้ สองร้อยสี่สิบ เอาสามเหลี่ยมสองรูปมาลบกัน สองร้อยสี่สิบ ลบ หกสิบ ก็ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ข้อนี้ก็ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมแล้วเนาะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เลยตอบตัวเลือกที่ สี่ นั่นเอง